คลิปนี้จะเลียนแบบการสร้างรถขุดดินจากคลิป Animation vs Minecraft เป็นคลิปจากช่องของคุณอลันเบเกอร์ เนื้อหาอาจจะมี spoil ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย เปิดฉากมา เจ้าตัวสีส้มนั่นก็คือ The Second Coming ได้นำบล็อกต่างๆ มากมายจากเกม Minecraft มาแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆของเขา นี่คือบล็อกจากเกม Minecraft พวกนายเอาไปสิ เฮ้ย เจ้าส้มนายเสกไอเทมได้ยังไงอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าเจ้าส้มน่ะมันเปิดโหมดครีเอทีฟดูสิพวกเรามีหลอดพลังชีวิตนะ แต่ว่าเจ้าส้มน่ะไม่มีพลังชีวิต หมายความว่าอยู่ในโหมดครีเอทีฟนั่นเอง เฮ้ยทำไมนายโกงเราอ่ะเจ้าส้ม ใจเย็นๆก่อนเอาบล็อกกันไปก่อนนะ เจ้าเขียวก็ได้เดินมาหยิบบล็อกไปเป็นคนแรก และไอเทมที่ได้ไปเป็นบล็อก 64 stack แบบแน่นๆทุกชนิด ตามมาด้วยเจ้าฟ้า เจ้าเหลือง แล้วก็เจ้าแดง ตอนนี้ทุกคนก็ได้บล็อกจำนวนมากมายจาก The Second Coming เจ้าส้มทำการกระทืบปุ่ม Start หรือว่าปุ่ม Windows แล้วโยนบล็อกหญ้าเข้าไปเป็นไอคอนแอปพลิเคชันเกม Minecraft เฮ้ยเจ้าส้มนี่นายแฮกเกมเหรอเนี่ย เปล่านะแค่ขโมยบล็อกหญ้ามาเฉยๆอะเจ้าส้มกระโดดเหยียบ Google Chrome ขึ้นมา แล้วไต่ไปกดคำว่า Image จากนั้นก็โหนตัวลงมา ยืนทำท่าครุ่นคิดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ Image โยนตัว E เข้ามาในแถบค้นหา และขโมยตัว X จากคำว่า exercise ที่แปลว่าออกกำลังกาย ขโมยตัว C จากคำว่า excited ที่แปลว่าตื่นเต้น ขโมยตัว A จากคำว่า Excalibur ที่เป็นดาบในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ จน Google Search แนะนำคำว่า excavator มาเป็นคำแรก เจ้าส้มก็ได้กดค้นหา Google Image ก็ได้ขึ้นภาพรถขุดดินขึ้นมา เจ้าส้มกดเข้ามาในภาพรถขุดดินภาพแรก จากนั้นเจ้าส้มได้กด New Tab ขึ้นมา แล้วกด Bookmark Timer มันคือนาฬิกาจับเวลา เจ้าส้มได้ดึงแถบหน้าต่าง Google Chrome มาอีกหน้าต่างหนึ่ง แล้วปีนจาก Google Chrome ฝั่งซ้ายกระโดดไปฝั่งขวา แล้วบอกทุกคนว่าพวกนายจะต้องสร้างรถขุดดินจากบล็อก Minecraft มีเวลาเพียงแค่ 5 นาที ใครสร้างสวยสุดชนะไป เมื่อทุกคนรู้กติกาก็วิ่งไปประจำตำแหน่ง และชี้ไปหาเจ้าตัวส้มบอกว่า พวกเราพร้อมแล้วล่ะเริ่มจับเวลาได้เลย แต่มีเจ้าแดงเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมนะ เมื่อเจ้าส้มเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ได้กดปุ่มสตาร์ทเริ่มนับเวลาถอยหลัง เวลามันนับถอยหลังแล้วเจ้าพวกบ้าเริ่มสร้างกันได้แล้ว เจ้าส้มได้บอกให้ทุกคนเริ่มสร้างรถเครน เวลานับไปตั้ง 5 วิแล้วยังยืนชะงักกันอยู่เลย เจ้าตัวแดงนะครับได้หยิบขนแกะสีเทาขึ้นมา แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนนะครับว่าเอ๊ะรถเครนหน้าตามันเป็นยังไงนะ แล้วก็ใช้ขนแกะสีเทาประกอบรถเครนขึ้นมาเรื่อยๆ เอ๊ะรถเครนสีอะไรนะ สีเหลืองสินะ งั้นก็เอาขนแกะสีเหลืองมาประกอบเป็นรถเครน เจ้าแดงเลือกที่จะเอาขนแกะสีเหลืองมาวางเป็นกล่องสี่เหลี่ยม และเว้นช่องตรงกลางไว้ใส่บล็อกกระจก มาดูเจ้าตัวสีเหลืองท่าทางดูคล่องแคล่วมั่นใจ เจ้าตัวเหลืองใช้บล็อกขนแกะสีน้ำตาล มีการทุบบล็อกตรงมุม เพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาสร้างดูเหลี่ยม ให้เดาน่าจะเป็นล้อรถเครน มีขนแกะสีส้มข้างในล้อด้วยนะ ถัดมาเป็นเจ้าตัวสีฟ้าที่สร้างรถเครนไปได้ค่อนข้างเยอะแล้ว และใช้บล็อกที่ค่อนข้างหลากหลาย มีบล็อกขนแกะสีดำ smooth stone slab บล็อกขนแกะสีเหลือง แล้วก็บล็อกกระจก เจ้าฟ้ายังไม่หยุดสร้างเพียงแค่นั้น แต่ยังต่อคานเครนออกมายาวๆ แล้วก็ใช้บล็อกขนแกะสีดำตกแต่งลวดลาย มาดูเจ้าเขียว เขาใช้บล็อกดินเผาสีขาว แล้วทำท่าเกาหัวดูเหมือนไม่มั่นใจ เจ้าเขียวได้หยิบ pickaxe เพชรออกมา แล้วก็ทุบบล็อกดินเผาทิ้งหมดเลย จากนั้นก็โยน pickaxe เพชรทิ้งดื้อๆเลย เจ้าเขียวเปลี่ยนมาใช้บล็อกดินเผาสีเหลือง จากนั้นเจ้าเขียวก็ตบหัวตัวเอง นี่ตูกำลังสร้างอะไรอยู่ฟะเนี่ย แล้วก็หยิบ pickaxe เพชรในการสร้างรถเครนมากที่สุดเลย เวลาผ่านไปแล้ว 50 วินาที The Second Coming ก็ยังเฝ้าจับตาดูทุกคน จนเวลาผ่านไปเหลือแค่4วินาที ตอนนี้เจ้าส้มนอนกรนไปเรียบร้อย จนกระทั่งเหลือ0วินาที เจ้าส้มถึงกับสะดุ้งตื่น ไม่นะเจ้าส้มมี3ขา เขาลุกขึ้นมาหันซ้ายแล้วก็หันขวา พอตั้งสติได้เขาก็กดปุ่มโอเค เพื่อให้เสียงนาฬิกามันเงียบสักที เจ้าส้มได้ทำการผิวปาก เพื่อบอกให้ทุกคนได้รู้ว่ามันหมดเวลาแล้วหยุดสร้างได้แล้ว จากนั้นเจ้าส้มก็ได้วิ่ง กระโดดมาทางด้านซ้าย แล้วหย่อนตัวลงมา พร้อมกับที่ทุกคนเดินมารวมตัว เพื่อมาดูผลงานการสร้างรถขุดดินของเจ้าแดงเป็นคนแรกสุด เจ้าแดงภูมิใจนำเสนอว่านี่คือรถขุดดินที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นไงสุดยอดไหมทุกคนยืนชมผลงานและทำท่าครุ่นคิด ส่วนเจ้าส้มได้ชี้ไปที่แมวแล้วบอกว่า แล้วแมวมันเกี่ยวอะไรกับการสร้างรถเครนฟะ ไม่มีคะแนนให้แมวหรอกนะ แมวน่ะสุดยอด ดูที่ภาพดีๆสิ ตรงคานเครนน่ะมันมีเขียนคำว่าแมวน่ะเห็นไหม cat น่ะ ทุกคนยืนนิ่งมาสักพัก เจ้าส้มได้พยักหน้าและตบมือ แล้วหันไปกระซิบบอกเพื่อนๆว่าให้ตบมือให้มันหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจ ทุกคนก็ได้ปรบมือให้ เจ้าแดงก็น้อมรับคำชมเต็มที่เลย ดูเหมือนผลงานการสร้างรถขุดดินของเจ้าแดงน่าจะไปรอดนะ เอาละซาลุได้เวลาเลียนแบบการสร้างรถขุดดิน พร้อมหรือเปล่า
พร้อมนานแล้ว
เยี่ยมเลย เริ่มจากสร้างล้อรถเครนก่อนเลย รถเครนอันแรกของเจ้าแดง ลองใช้ขนแกะสีเทาเป็นล้อรถดูนะ ใช่แล้ววางแบบนั้นแต่ว่าเหมือนจะเป็นสีเทาที่เข้มกว่านี้นะ
สีไม่เหมือนตรงไหน
มันมีสีเทาเข้มอีกอันนึง น่าจะเป็นสีเทานี้แหละใกล้เคียงที่สุดละ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ต่อไปก็เอา button stone มาตกแต่งตีนตะขาบของรถเครน แล้วก็ใช้ขนแกะสีเหลืองวางเป็นสี่เหลี่ยมให้เป็นตัวรถขุดดิน นั่นแหละเริ่มเหมือนในภาพแล้ว
สารู้เก่งไหม
วางแค่สี่เหลี่ยมเก่งตรงไหนเนี่ย จากนั้นก็เจาะรูรถเครนตรงกลาง แล้วก็ติดบล็อกกระจก ต่อมาก็เป็นส่วนของคานเครน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบล็อกมันจะอยู่ลึกกว่าช่องหนึ่ง เพราะงั้นซารุต้องวางบล็อกเถิบไปอีกช่องหนึ่ง ใช่แล้วแบบนั้นแหละเหมือนเลย แล้วก็วางต่อมาให้เหมือนในภาพเลย เดี๋ยวซารุมันผิดด้าน ขนแกะสีเทาต้องอยู่ทางขวาไม่ใช่อยู่ทางซ้าย
เย่เย่เลย
แกะแค่บล็อกเดียวเท่านั้นแหละ ทุบขนแกะทางซ้ายแล้วก็ย้ายไปทางขวานี่ไง เหมือนละแค่นี้เอง และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือแมวส้ม นี่ไงเหมือนเป๊ะเลย
ง่ายจัง
ก็ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าของเจ้าแดงมันง่ายสุดอ่ะทุกคนปรบมือให้หน่อย เราเลียนแบบการสร้างของเจ้าแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปดูผลงานของคนอื่นต่อ ได้เวลาไปดูการสร้างรถขุดดินของคนต่อไป ซึ่งเป็นผลงานของเจ้าเหลือง ดูเหมือนรถเครนของเจ้าเหลือง จะมีการใช้กลไกด้วยนะ เจ้าเหลืองได้เดินไปที่รถเครน แล้วปีนขึ้นไปสับคันโยก ถ้าสังเกตที่ด้านบน เราจะเห็นวงจร redstone ด้วย พอสับคันโยก piston ก็จะดันบล็อก slime ทุกคนตบมือให้ชมเจ้าเหลือง พอรถขุดดินของเขามีลูกเล่นด้วย เจ้าเหลืองก็น้อมรับคำชมจากทุกคน ต่อไปเราจะให้ซารุเลียนแบบการสร้างรถเครนของเจ้าเหลือง เริ่มจากใช้บล็อกขนแกะสีน้ำตาล วางเป็นล้อสี่เหลี่ยม พอวางเป็นสี่เหลี่ยมก็ทุบบล็อกตรงมุมออกเพื่อให้มันดูกลม นี่ไงได้ล้อรถเครนแล้วนะเราก็ใช้บล็อกขนแกะสีส้มวางเข้าไปตรงกลาง ด้านบนตรงที่นั่งคนขับก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมสีส้มมาก็เอา torch ปักเข้าไปข้างใน เห็นไหมข้างในมันมี torch ปักอยู่ แล้วตัวคานเครนต้องวางถอยออกไปช่องหนึ่ง แล้วก็วางออกมายาวๆให้เป็นเหมือนงวงช้าง เดี๋ยววันนั้นก็ยาวไป ตอนนี้ซารุวางงวงช้างได้เหมือนต้นฉบับแล้ว ต่อไปก็ใช้ piston วาง piston 2อัน แล้วก็วางบล็อก slime ให้เป็นรูปตะขอ เดี๋ยวซารุผิดด้านอีกแล้ว
เอ้าเหรอ
แกให้ไปอยู่ฝั่งขวานั่นแหละ เหมือนเป๊ะ ต่อไปก็เอาเลเวอร์มาวางคันโยกนะ เอามาติดไว้ตรงใต้งวงช้าง จากนั้นซารุก็ต้องวาง redstone เพื่อเชื่อมให้เลเวอร์น่ะมันเชื่อมไปหา piston เวลาสับคันโยกกระแสไฟจะได้ส่งมาถึง ทีนี้ลองสับคันโยกดูซิว่ามันทำงานไหม
ไม่เห็นได้เลย
ไม่ทำงานสงสัยจะวางวงจรผิดนะ ซารุทำอะไรอะ่ะ
สอกสวิต
ฮะ สับตรงนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว
ช่วยด้วย ช่วยซารุด้วย
แล้วไปยืนอยู่ใต้ไอ้นั่นทำไมน่ะนะโอเครถขุดดินอันนี้เรียบร้อยแล้วผมเราไปดูอันต่อไปเลย ถัดมาก็เป็นการโชว์ผลงานการสร้างรถขุดดินของเจ้าฟ้าโอ้ดูนั่นสิ นี่มันสุดยอดเลยนี่นาแน่นอนธรรมดา ทุกคนอึ้งกับผลงานเจ้าฟ้า เห็นแค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่านี่คือรถขุดดินของแท้แน่นอน ทุกคนตบมือให้เจ้าฟ้าทำท่าดีใจแบบว่าเฮ้ยฉันชนะเนี่ยต่อมาจะเป็นรถเครนของเจ้าตัวสีฟ้า ตรงส่วนล้อน่ะใช้เป็นบล็อกขนแกะสีดำแล้วก็ติดปุ่มหินไว้ตรงล้อ งานไวมาก จากนั้นก็ใช้ smooth stone slab แต่ว่าต้องวางถอยออกไปช่องหนึ่งแล้วก็ให้ smooth stone slab ยื่นออกมาเป็นตัว T ด้านซ้ายยาวเกินไปแล้วซารุเอาฝั่งซ้ายออกแล้วย้ายไปฝั่งขวา ของเจ้าตัวฟ้าเนี่ยจะยื่นออกไปทางขวาจากล้อนิดหนึ่ง จากนั้นก็วางบล็อกกระจกให้เป็นตัว L คว่ำแล้วใช้บล็อกขนแกะวางข้างหลังกระจกวางให้เหมือนในแบบเลยบล็อกขวาสุดเป็นขนแกะสีดำแล้วก็วาง smooth stone slab ด้านบน 2 อัน บนกระจกก็วาง smooth stone slab 2 อันสำหรับคานเครนก็จะเป็นขนแกะสีเหลืองกับสีดำใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงตะขอน่ะใช้เป็น stone wall แล้วก็ใช้บันได stone brick ผิดด้านอีกแล้วซารุแกให้ไปอยู่ฝั่งขวา นั่นแหละ เสร็จแล้วเหมือนเป๊ะเลยเก่งมาก
เย่เย่
ดูเหมือนว่าการสร้างรถเครนจะเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆนะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อจากตอนที่เจ้าฟ้าคิดว่าตัวเองชนะแน่นอน แต่ช้าก่อนเพราะว่ายังเหลือคนสุดท้ายไงเจ้าเขียว เจ้าตัวสีเขียวก็ได้วิ่งไปที่รถเครนด้วยบล็อกกระจกสีฟ้า แล้วก็บล็อกขนแกะสีเหลือง concrete powder สีเหลือง วางประกอบมาเรื่อยๆ หลังคารถใช้เป็น sandstone slab ส่วนตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เอาบล็อกอะไรก็ได้วางๆไปแล้วกันให้มันเหมือนอาจจะเป็น nether slab แต่ซารุใช้เป็นบล็อกโคลน ส่วนอันข้างๆก็วางไม้ trapdoor จากนั้นก็ทำส่วนคานเครน ใช้บล็อกดินเผาสีเหลืองต่อมาเป็นงวงช้างยาวๆ มีรั้ว iron bar ด้านล่าง ด้านบนวางบันไดไม้ birch กับบันได sandstone แล้วใช้บล็อกขนแกะสีเหลืองต่อคานยื่นออกมาทางซ้าย ข้างบนก็เป็น concrete powder สีเหลือง ติดคันโยกด้านบน ด้านหน้าห้องคนขับก็มีคันโยกด้วยนะ แล้วก็ใช้รั้ว fence ต่อมาเป็นแท่งยาวๆ น่าจะเป็นเชือกเอาไว้ห้อยตะขอนั่นแหละ แล้วก็วางบล็อกกำแพงหิน ต่อลงมาเป็นที่เกี่ยวตัวตักดิน แล้วก็มี iron bar เสริมข้างๆ ที่ตักดินก็ใช้เป็นบันได stone brick เยี่ยมเลยดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงมากๆแล้วนะ
ปลูกหญ้าด้วย
ใช่ๆปลูกหญ้าปุ๊บก็จะได้เหมือน สร้างได้เหมือนต้นแบบเลยซารุแต่เหมือนจะลืมตรงล้อเล่นหนึ่งแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเราไปดูตอนจบกันเลยดีกว่า The Second Coming ได้เดินไปจับมือเจ้าเขียวและชูมือขึ้น ดูเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะ ทุกคนก็ตบมือให้แบบดูเหมือนไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่ แต่เจ้าเขียวน่ะดีใจสุดๆ และนี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะถ้วยรางวัลที่ทำมาจากชุดเกราะทองครบเซตมอบให้กับผู้ชนะของเราโว้วนั่นมันเจ๋งสุดยอดเลย เจ้าเขียวรับถ้วยรางวัลและชูขึ้นฟ้า เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ชนะทำให้เจ้าฟ้าหมั่นไส้หยิบ TNT ขึ้นมา ส่วนเจ้าเหลืองก็หยิบ flint and steel มันก็คือไฟแช็กเอามาจุด TNT แล้วเจ้าฟ้าก็โยน TNT ไปที่รถขุดดินของเจ้าเขียว เฮ้เจ้าเขียวอะไรอยู่ข้างหลังนายนะอะไรเหรอ เฮ้ยนั่นมันระเบิด ขอบคุณซารุมากที่มาช่วยเลียนแบบฉากสร้างนะซารุลองดูข้างหลังสิ
อะไรน่ะ
มี TNT อยู่บนรถเครน
หยุดไหม